โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายน้องผิงนะในเรื่องของการจับพวงมาลัยนะครับ และก็การหมุนนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราจับพวงมาลัยที่ถูกต้องและหมุนได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้การขับขี่นะ ได้อย่างมั่นใจนะครับ ในการจับพวงมาลัยครูจะแนะนำในเบื้องต้นก่อนก็คือว่า ให้จับตำแหน่งที่ เก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะครับ จับตำแหน่งเก้านาฬิกากับสามนาฬิกาดียังไงนะ เปิดไฟเลี้ยวง่ายปุ๊บจะตีขึ้นอย่างนี้เลย นี่คือเลี้ยวซ้ายนะครับ
อืม
ปิด ผลักลงเลี้ยวทางไหนครับขวานะปิดเห็นไหมโดยที่มือของเรานะ
ขวาค่ะ
มือขวาไม่ต้องออกมานะครับ
ค่ะ
เปิดไฟอย่างนี้นะครับ อันนี้ครูไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้มือเนี่ยกำไว้ที่พวงมาลัยนะ อย่ากำแน่นกำหลวมๆไว้นะครับ นี่นี่คือวิธีที่จะง่ายเลย นี่คือตำแหน่งเก้ากับสาม ข้อดีที่หนึ่งคือเปิดไฟเลี้ยวง่าย ข้อดีข้อที่สองคือกระพริบไฟเนี่ยเราสามารถดึงแกนตัวนี้นะครับ ทางด้านนี้เป็นในเรื่องของระบบไฟ อันนี้จะเป็นเรื่องของการฉีดน้ำแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะ
ค่ะ
ถ้าเราจะกระพริบไฟนะครับ เราจับตัวนี้มาหนึ่งทีอ่าหนึ่งทีคือกระพริบหนึ่งทีแล้วปล่อยนะนะครับ จะสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ไฟจะติดเลยนะครับ นี่คือกระพริบนะฝั่งตรงข้ามที่ตรงกำแพง
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับ เห็นไหม
ค่ะ
นี่คือเห็นไหมนี่คือกระพริบหนึ่งทีนะอ่ากระพริบหนึ่งทีนี่คืออะไรความหมายคือถ้าเราอยากให้คนอื่นเขาออกจากซอย
ค่ะ
หรืออยากให้คนอื่นเขาตัดหน้าเราเลี้ยวเข้าซอยก็กระพริบหนึ่งที ความหมายคือให้
ให้ทาง
นะครับให้ทางก็คือให้คุณน่ะไปก่อน
ค่ะ
นะครับ นี่หนึ่งทีคือให้เขานะครับ แต่ถ้าเรากระพริบสองทีอย่างนี้เร็วๆนะ หรือสามทีก็ได้อย่างนี้คือเราจะไปก่อน
ค่ะ
นะครับนี่เห็นไหมจับตำแหน่ง นี่คือตรงนี้ก็คืออะไรสามนาฬิกาเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าจะกระพริบไฟก็ง่าย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือจับตำแหน่งตรงสามนาฬิกาตรงนี้นะ อันนี้เก้าอันนี้คือสามใช่ไหมจับตำแหน่งสามนาฬิกาคือกดแตรก็ง่าย เห็นไหมง่ายไหม
อืม
คือหลายคนเวลากดแตรเนี่ยบางคนนะ
ค่ะ
นี่ยกมาอย่างนี้มั่งอย่างนี้มั่งนะครับครูไม่แนะนำเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเรากดไปแรงๆนะครับ หรือทุบไปเนี่ยแล้วรถมาเร็วเนี่ยรถอาจจะเสียการทรงตัวได้ เพราะเหลืออยู่แค่มือเดียวแล้วบางทีบางคนนะกดแรงเนี่ยบางทีนะเห็นว่าพอกดแรงปุ๊บพวงมาลัยก็ส่ายนะครับจะควบคุมรถยากอันตรายนะก็ให้อะไรเอานิ้วออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็กดง่ายไหม
ง่ายค่ะ
จะด้านนี้ก็ได้หรือด้านนี้ก็ได้นี่ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมือไม่จำเป็นต้องออกนี่
อ๋อ
เราจะเลื่อนมาอย่างนี้กดเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาอย่างนี้กดก็ได้หมด
ค่ะ
นะครับ นี่คือเห็นไหมจะบอกว่าจับตำแหน่งเก้ากับสามในการเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวก็ง่ายกระพริบไฟก็ง่ายกดแตรก็ง่ายนะครับเก้านาฬิกากับสามนาฬิกาเนี่ยเหมาะนะครับสำหรับขับในเมืองในกรุงเทพไม่ได้เน้นความเร็วสูงนะครับ เพราะในเมืองในกรุงเทพบางทีอ่ะเราต้องใช้ไฟเลี้ยวบ่อย กดแตรบ่อยกระพริบไฟบ่อยใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเราขับที่ความเร็วสูงสักหน่อยนึงนะครับ โดยเฉพาะขับต่างจังหวัดนะครับ หรือทางด่วนต่างๆ ที่ต้องใช้ความเร็วสูงสักนิดนึงนะครับ เราจะเราอาจจะจับตำแหน่ง สิบนาฬิกากับสองนาฬิกา ทำไมต้องจับสิบกับสองเพราะว่าถ้าเราใช้ความเร็วสูงเนี่ย แล้วรถเราเกิดสมมุติเสียการทรงตัวนะครับเราจะกำพวงมาลัยได้แน่น เราจะบังคับทิศทางได้ดีจะล็อกพวงมาลัยได้แน่นเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจับสิบกับสองเนี่ยนะ
ค่ะ
เราจะล็อกพวงมาลัยได้แน่นเลยโดยเฉพาะอาจจะอันตรายได้ถ้ารถยางระเบิด
อืม
นะครับถ้ารถยางระเบิดสมมติว่าล้อหน้าระเบิดด้านซ้ายใช่ไหม ยางล้อหน้าจะแบนปุ๊บพวงมาลัยจะถูกดึงไปทางซ้ายเลยนะถ้าเราจับสิบกับสองนี่เราดึงกลับมาได้ไม่ให้รถตกข้างทาง
ค่ะ อ๋อ
นะครับตกข้างทางตกคลอง นะครับชนเสาไฟฟ้าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ารถเสียการทรงตัวนะ
ค่ะ
นี่ มาจับจะเห็นว่าจับที่ตำแหน่งสิบกับสองในการนี้ดีมากเลย
ค่ะ
เพราะถ้าเราขับด้วยความเร็วสูงๆสักหน่อยนึงตามต่างจังหวัดหรือตาม ทางด่วนเนี่ยโอกาสจะใช้ไฟเลี้ยวก็น้อยลงแล้วโอกาสจะใช้แตรก็น้อยลงแล้วโอกาสกระพริบไฟก็น้อยลงแล้วเพราะนั้นจะเห็นว่าสิบกับสองเหมาะสำหรับการใช้ความเร็วที่สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จะป้องกันอันตรายด้วยถ้าเกิดรถเกิดเสียการทรงตัว
ค่ะ
ตำแหน่งที่ไม่แนะนำก็คือนี่คือเที่ยง ถ้าจับถ้ามาเร็วๆนะจับตำแหน่งเที่ยงเนี่ยถนนไม่ค่อยดีเนี่ยวงอะไรจะแกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้เลย นะครับจะ control ทิศทางรถก็ยาก
ค่ะ
อีกตำแหน่งหนึ่งคือหกโมงเย็นก็ไม่แนะนำให้จับนะครับอันนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้า เราจะจับตรงนี้จะอันตรายได้นะครับแต่ถ้าเรารถติดในเมืองบางทีไปชะลอชะลออาจจะจับไม่เป็นไรผ่อนคลายได้ถ้ารถติดในเมืองนะไหลช้าๆจับนี้ได้
ค่ะ
อ่าตอนนี้ครูจะมาอธิบายในเรื่องของการหมุนพวงมาลัยแล้ว
ค่ะ
หลักการเนี่ยจะมีอยู่สามหลักการด้วยกันในการหมุนพวงมาลัยนะ หลักการที่หนึ่งหรือแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบ fix hand fix hand มือจับเก้ากับสาม fix hand คืออย่างนี้เห็นไหม จะเห็นว่า มือเรายังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมอันนี้คือมือเราไม่ได้ขยับเขาถึงเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
fix hand นะมือเราอยู่เหมือนเดิม การหมุนพวงมาลัยแบบ fix hand มีประโยชน์คืออะไรหนึ่งก็คือเปลี่ยนเลน
เปลี่ยนเลย
สมมติว่าเราอยู่เลนกลางใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ
ค่ะ
เราก็มองกระจกซ้ายแล้วก็เปลี่ยนเลนไปอยู่เลนซ้ายนะเราก็มองกระจกด้วยนะก่อนที่เราจะ เปลี่ยนเลนนะเปิดไฟเลี้ยวเราต้องมองด้วยนะ
ค่ะ
พอเปลี่ยนไปอยู่เลนซ้ายเสร็จปุ๊บเราก็คืนกลับเห็นไหม ไฟเลี้ยวไม่ดับ ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
อ่า ตอนนี้ครูจะ เปลี่ยนเลนไปอยู่เลนขวานะสมมติว่ารถครูอยู่เลนกลางนะเปลี่ยนเลนก่อนจะเปลี่ยนเลนก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มองกระจกขวาใช่ไหมแล้วก็หมุนแบบ
ค่ะ
fix hand เปลี่ยนจากเลนกลางไปเลนที่สามทางขวามือนะ ปุ๊บอ่ะพอรถเราเข้าไปอยู่เลนที่สามแล้วปุ๊บเราก็คืนอะไรกลับแต่ถ้าไฟเลี้ยวไม่ ดับไม่ปิดแล้วก็ ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
นี่นี่คือ การ หมุนพวงมาลัยแบบอะไร fix hand มีประโยชน์คือเมื่อกี้คืออะไรเปลี่ยนเลน
ฟิกแฮน ฟิกแฮน ค่ะ
ประโยชน์อันที่สองของ fix hand ก็คือ
ปิดไฟเลี้ยว
ลดลด อ่าปิดไฟเลี้ยวถ้าไม่ไม่ปิดเนี่ยเราจะดับเราจะปิดอีกเราจะปิดให้นะครับเพราะเพราะการหมุนพวงมาลัยนิดหน่อยนะในระบบที่เขาตั้งไว้ไว้ตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ในระบบของไฟเลี้ยวนะถ้าเราหมุนพวงมาลัยนิดหน่อยเขาจะไม่ดับให้เราก็ต้องใช้แต่ถ้าเราหมุนพวงมาลัยเยอะเอาดูใหม่
ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะอันนี้เราหมุนพวงมาลัยเยอะนะ
ค่ะ
นี่แบบ fix hand อยู่นะเห็นไหมพวงมาลัยเยอะนี่เยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะ
อันนี้คือพวงมาลัยตรงล้อตรงนะอัน ปึ๊บอันนี้คือหนึ่งส่วนสี่รอบเห็นไหม คือแล้ว
อืม
เห็นไหม หมุนขวาหนึ่งส่วนสี่รอบ คือแล้วเห็นไหมอันนี้คือถ้าเราหมุนพวงมาลัยเยอะ
ค่ะ
ไฟเลี้ยวเขาจะดับเองโดยที่เราไม่ต้อง ปิดก็ได้ถูกต้องนะครับประโยชน์ที่หนึ่งก็คือของ
ไม่ต้อง ค่ะ
fix hand ก็คืออะไรนะ เปลี่ยนเลน
เปลี่ยนเลน
ประโยชน์อันที่สองก็คือ รถเราตีโค้งรัศมีกว้างๆหน่อยอ่ะสมมติตอนโค้งเราไม่ต้องไปเปิดไฟเลี้ยวก็ได้โค้งเราก็หมุน
ค่ะ
รัศมีโค้งนะอ่าโค้งกว้างๆหน่อยถ้าถ้าหมุนแค่นี้ยังยังเข้าโค้งไม่ได้รถเรายังไม่อยู่ในก็หมุนอีก หมุนอีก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 เห็นไหม
ค่ะ
หมุนได้ตั้งเยอะ นะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าโค้งทางด้านขวาหมุนอีกหมุนอ่ามามือก็จับเก้ากับสามอยู่นะนะนี่คือ การ จับพวงมาลัยแบบอะไร
ฟิก แฮนด์
fix hand เห็นไหมต้องขยับมือไหม
ไม่ต้องเลย
ต้องขยับมืออย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ
อ่าต้องขยับนี้ไหม
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องขยับเลยนี่คือการหมุนพวงมาลัยแบบที่หนึ่งคือแบบ
ฟิกแฮนด์
fix hand แบบที่สองก็คือ hand over hand hand over hand ถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออะไร ข้อมือไขว้มือนั่นเองโอเคนะอ่ะอันนี้คือพวงมาลัยตรงล้อตรงนะ
ค่ะ
อ่ะสมมติครูจะ การหมุนพวงมาลัยแบบ hand over hand เนี่ยจะใช้ในกรณีของการเลี้ยวตามทางแยก การเลี้ยวแบบยูเทิร์นกลับรถที่ที่แบบว่าเราต้องเลี้ยวหมุนพวงมาลัยเยอะๆนะครับอันนี้คือพวงมาลัยตรงล้อตรงนะ
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าพวงมาลัยตรง โลโก้ยี่ห้ออะไรก็แต่จะหงายขึ้นมา
ค่ะ
ด้านกว้างๆ จะขึ้นมาแบบนี้ทำไมด้านกว้างๆต้องขึ้นมาแบบนี้เพราะเราจะได้เห็นหมดเลยไงเห็นอะไรบ้างเห็นเข็มรอบเห็นเข็มกิโลเมตร
ค่ะ
เห็นน้ำมันเต็มถังไหมความร้อนขึ้นไหมนี่คือแบบนี้เลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้พวงมาลัยตรงไหม
ไม่ตรงค่ะ
มันน่าจะคว่ำด้านกว้างจะลงมานี้นี่บังเลยบังมองไม่เห็นเลยด้านเล็กมาจะบังที่หน้าปัดนี่หมด
ค่ะ
นี่คือพวงมาลัยตรง พวงมาลัยตรงล็อกอาจจะไม่ตรงเสมอไปนะแต่อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูวิธีการหมุนพวงมาลัยก่อน แบบ hand over hand ก็คือ การเลี้ยวแบบเยอะๆเลี้ยวตรงทางแยกหรือเลี้ยวแบบกลับรถนะมือครูก็จับไว้ที่เก้ากับสามก่อนนะอ่าสมมติว่าตอนนี้ครูเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะอันนี้คือตามทางแยกอ่ะเลี้ยว
ค่ะ
หมุนอันนี้ก็ยังเป็น fix hand อยู่เห็นไหมเป็น fix hand อยู่แต่ถ้าเราต้องหมุนต่อปุ๊บมือที่อยู่ข้างล่างต้องยก
ค่ะ
ถ้าไม่ยกเรายังหมุนต่อนี่ติดแล้ว โอเคนะครับโอเคนะลองดูใหม่นะหมุนแบบ hand over hand นะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายอ่ะหมุน หมุนหมุนหมุนอ้าวถ้าเราจะต้องหมุนต่ออีกเพราะว่าหน้ารถเรายังไม่เข้ามาอยู่ในเลนเลนซ้ายเพราะเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปต้องอยู่เลนซ้ายปุ๊บเราก็ต้องหมุนต่อก็ยก
ค่ะ
ถ้ามือระหว่างที่เราเรายกมือเนี่ยมือหนึ่งรออยู่นะอีกมือหนึ่งเราก็ต้องหมุนต่อเพื่อให้ด้านตรงนี้โผล่ขึ้นมานี่คือด้านอะไรเก้านาฬิกาโผล่ขึ้นมาถ้าเราจับตรงเก้าปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายเลยนี่คือหนึ่งรอบเอาไม่พอแล้วก็หมุนอีกหมุนอีกปุ๊บเอาสมมติรถเข้ามาในเลนแล้วนะจะต้องคืนกลับใช่ไหมเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายต้องคืนด้านไหนครับ
อ๋อ ค่ะ
ขวาเนาะ
ขวาค่ะ
ก็หมุนขวาด้านมือขวาลงปุ๊บเห็นไหมอ้าวปุ๊บถ้ามือจะชนกันยก มาจะออกมาจากตรงไหนจับตรงนั้น แล้วมือมือข้างล่างนี้เราปุ๊บเราก็พลิกปุ๊บจบเลย
อ๋อ
นี่คือเลี้ยวซ้าย แบบ hand over hand อ่ะสมมติตอนนี้เอาใหม่เลี้ยวขวาใหม่เปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง hand over hand นะแต่ในขั้นต้นเราเป็นแบบ fix hand ก่อน หมุนหมุนหมุนที่ fix hand อยู่ใช่ ไหม
hand over ค่ะ
พอจะต้องหมุนต่อปุ๊บอ่ะมือข้างล่างจะเริ่มจะไปชนกันแล้ว ยก เหลือมือเดียวใช่ไหม
ค่ะ
เหลือมือเดียวเราก็หมุนลงมาเพื่อให้ตรงนี้ โผล่ขึ้นมาให้เราจับที่เดิมปุ๊บ สังเกตมือข้างล่างที่มีนาฬิกาอยู่ปุ๊บแล้วก็หมุนปุ๊บ
อืม
นี่คือนี่คือเขาเรียกว่า hand over hand นะครับอันนี้
hand over hand ค่ะ
เดี๋ยวครูจะทำ เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้เร็วขึ้นกว่านี้ hand over hand นะเลี้ยวซ้ายนะปุ๊บ
ค่ะ
แต่ถ้าเร็วๆขึ้นเป็นอย่างนี้เลย ไม่พอหมุนปุ๊บหมุนซ้ายขึ้นครับ เห็นไหมบางคนบอกโอ้ครูวิธีนี้น่าจะง่ายโอเคเลี้ยวขวานะเปิดไฟเลี้ยวขวาด้านขวาลง เราต้องยกมือที่อยู่ข้างล่างนะเราจะไม่ยกมือข้างบน มือที่อยู่ข้างล่างเนี่ยยกขึ้นมาออกมาจากตรงไหนจับตรงนั้นหมุนมือนี้ก็พลิกปุ๊บจบ
มือข้างล่างยก
อ่ะคืน ปุ๊บ จ้ะง่าย
ค่ะ
นะครับนี่คือแบบอะไร
hand over hand
ถูกต้อง hand over hand และเดี๋ยวขอแยกย่อย hand over hand แบบแบบอันนี้คือแยกละละเอียดลึกลงไปอีกนิดนึง
ค่ะ
อันนี้คือแบบเขาเรียกว่า hand over hand แบบเสายาวๆนี่เขาเรียกว่าเสายาวๆ hand over hand แบบเสายาวๆเห็นไหมแต่ถ้าเราเสายาวๆได้เนี่ยเราไม่ต้องขยับมือหลายที
สาวยาว
นี่เขาเรียกว่าเสายาวๆแบบ hand over hand ใช่ไหมมีเสาสั้น
ๆค่ะ
เสาสั้นไงปุ๊บเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่นี่ก็คือ hand over hand มันเสาสั้นเห็นไหมบางคนเราเลี้ยวแบบตบๆ อันนี้คือแบบ hand over hand เหมือนกันแต่ว่าเลี้ยวแบบ สั้นแบบสั้นแต่ก็จะเหนื่อยแต่ก็จะเหนื่อยหน่อย
แบบสั้น
<laughs> ต้องหลายทีหน่อย <laughs> อันนี้ hand over hand เหมือนกันนี่นี่คือแยกเป็นย่อยเดี๋ยวนะอ่ะเรามาขึ้นวิธีที่สามกัน
ค่ะ
วิธีที่สามก็คือ push pull push pull ก็คือถ้าแปลภาษาไทยก็คือดึงดัน อ่ะสมมติว่าครูจะครูจะเลี้ยวซ้ายนะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย push pull นะ ปุ๊บเห็นไหมมือต้องมาชนกันนะแล้วก็รูนี่เขาเรียก
อ๋อ
push pull นี่คือเลี้ยวซ้ายนะ นี่คือเห็นไหมจะเห็นว่า มือต้องมาต่อกันนี่คือ
พุทพูน
push pull ถูกต้องอันนี้แบบหยดเนี่ยเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมอ่ะปิดไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ปึ๊บ นะนี่คือแบบไหนครับ
พุทพูนค่ะ
push pull ดึงดันเห็นไหมจะเห็นว่ามือเราเนี่ย
ดึงดัน
นะครับเสายาวๆดึงดันดึงดันบางคนก็ถนัดวิธีนี้นะ
อ๋อดึงดัน
ก็เอาวิธีนี้เอาหมุนอะไรเอาแบบที่เราถนัด แล้วก็เลี้ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับอันนี้คือเป็นการบอกวิธีการเฉย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่คืออะไร ดึงดันอันนี้แบบยาวๆนะครับ
ดึงดัน
เสาแบบยาวๆมีเสาสั้น อันนี้คือแบบสั้นๆเห็นไหมนี่เห็นไหมมือมือไม่ได้มาชนกัน โอ้โหอันนี้ก็กว่าจะครบรอบก็เหนื่อยมันนะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าคนบอกครูหนูยังไม่ถนัดแบบยาวๆครูหนูจะอย่างนี้ก่อนได้ไม่ได้นะแต่ก็ต้องยอมเหนื่อยนะ <laughs> กว่าจะครบรอบเล่นเอาเหนื่อยนะ
ค่ะ
<laughs> เห็นไหมนี่คือ วิธีการหมุนแบบ สามวิธีที่เป็นหลักการนะครับก็คืออะไร
ค่ะ
fix hand hand over hand
Hand over hand
แล้วก็อะไร
ดึงดันค่ะ
push pull ดึงดันต่ออ่าเดี๋ยวจะมีมีมีอีก สองวิธี นะครับที่ แยกย่อยแยกออกมานะครับจะมีอีกสองวิธีที่แยกออกมาก็คือ เลี้ยวแบบหงายมือ อ่าเวลาเลี้ยวนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหงายมือคืออะไรเลี้ยวแบบหงายมือคืออะไรนี่เราจะเลี้ยวซ้ายมือขวาหงาย
ค่ะ
สาวลง อ่าแล้วก็ต่อเรื่องนี้ แล้วแต่อันนี้ว่าต่อนี้ hand over hand นะครับอ่า เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามือซ้ายหงาย ปึ๊บแต่ถ้าจะหงายต่อนี่ ต้องเล็งละ เข้าช่องไหนดีเมื่อตาเราไปมองขนาดเลี้ยวเลี้ยวตาไปมองมือมองช่องอะไรมาข้างหน้าเราเบรกอยู่ชนไหม เห็นไหมเพราะนั้นถ้าจะหงายมือไม่ได้แล้ว
อ๋อ
นี่คว่ำมือจับที่พวงมาลัยต่อ ครับ เดี๋ยวบอกความเป็นมานิดนึงนะของการหงายมือนะคือรถยนต์สมัยก่อนเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นพวงพวง รถยนต์สมัยก่อนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยธรรมดาพวงมาลัยมันจะหนัก
ค่ะ
เราจะแบบนี้
ต้องสาว
แทบไม่ได้เลยมันหนักมากเลยยิ่งเป็นรถกระบะล้อเราใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยแทบไม่ได้เลยแทบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเลี้ยวรถนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะรถกระบะนะที่เป็นรุ่นเก่าๆนะที่เป็นพวงมาลัยธรรมดานะเขาต้องหงายมือทำไมต้องหงาย
ค่ะ
เพื่อจะให้ออกแรงไง
ออกแรงดึง
หงายอย่างเดียวไม่พอนะนี่
อ๋อ
เคยไหมโอ้โหบางคนบอกนี่ที่บ้านหนูอ่ะคุณตายังใช้อยู่เลย <laughs> คุณลุงยังใช้อยู่เลยรถรุ่นเก่านะแต่ว่าพอหงายปุ๊บเนี่ย แต่ถ้าหงายมือนะบางทีนะสังเกตดูนี่ ถ้าหงายดีไม่ดีนะถ้าหงายมานะจังหวะที่เราหงายนี่โดนแต่ เวลาเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวรถนะมือไปเท้าโดนแต่ปี๊ด
อืม
เลี้ยวปุ๊บมือไปเท้าโดนแต่ปี๊ดข้างข้างหน้าก็งงเฮ้ยเธอมาบีบแต่ไล่ฉันทำไม <laughs> มาเร่งฉันทำไมอะไรเนี่ยปะ ถ้าจับไม่ดีก็โดนแต่เหมือนกันนะ
ค่ะ
วิธีเนี้ยก็คือหงายมือเนี้ยนะ
ค่ะ
บางคนบอกเห็น คุณลุงมั่งคุณตามั่งหรือคุณพ่อยังหงายมืออยู่อันนั้นแสดงว่าเขาชินมากับรถสมัยก่อน
ค่ะ
หรืออาจจะไม่ชินกับรถสมัยก่อนที่เขาขับหรอกแต่บังเอิญเขาไปเห็นเข้าไงจนชินตาไง พอชินตาปุ๊บเวลามาถึงตัวเองที่ต้องหัดขับก็ไปหงายตามเขาอย่างเงี้ยอ่าอันนี้วิธีนี้คือเลี้ยวแบบอะไร หงายมืออันนี้
หงายมือ
ยังไม่แนะนำให้ใช้อะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเก่งแล้วเราจะลองใช้ดูด้วยก็ไม่เป็นไร แต่แนะนำสามวิธีแรกดีกว่า
ค่ะ
อ่ะ วิธีสุดท้าย เลี้ยวแบบปาด โอ้โหเป็นไง โอ้โหนี่เลี้ยวแบบปาดนี่คือเลี้ยวไหน
ค่ะโอ้อันนี้คล่องมากเลย
เลี้ยวขวาโอ้โหดูดิโอ้โห ง่ายนะโอ้โหปาดจังเลยแต่ว่าทั้งเหงื่อทั้งเหงื่อมี เยอะหน่อยที่มือนั้นหลุดเหมือนกันนะ อันนี้ก็ หลายคนก็เคยเห็น นะอันนี้คือคนเก่งๆแล้วเขาก็จะทำแบบนี้นะแต่ว่า
ค่ะ
มือใหม่ก็ไม่แนะนำ
ค่ะ
นะครับก็ ให้แนะนำสามวิธีแรกนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะก็แนะนำแค่สามวิธีเท่านั้นคือแบบที่หนึ่งคืออะไรนะ
ฟิกแฮน
fix hand นะครับนี่คือ fix hand นะ
ค่ะ
แบบที่สองคืออะไร
แฮนโอเวอร์ แฮน
hand over hand นี่นี่คือแบบ ยาวๆนะครับ แบบที่สามคือ
ดึงดัน
push pull ดึงดันนะครับดึงดันดึงดันดึงดันอย่างนี้ดึง
ค่ะ
<laughs> โอเคนะนี่ก็คือสามวิธีนะครับ ตามสถานการณ์ กับตาม ความถนัดของตัวเองเอาแบบเลี้ยวให้ให้เลี้ยวแบบปลอดภัยอ่ะมือจะยังไงก็ได้แต่อย่าไปพยายามไปพันกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแกะออกยาก โอเคนะนี่คือวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับลอง
ค่ะ ค่ะ
ไปใช้ดูนะครับว่าว่าตัวเองจะเหมาะกับการหมุนพวงมาลัยแบบไหนนะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ